ขอโอกาสหลวงตาส่งการบ้านค่ะ
อืม
ก็คือว่า ก็ ไปอยู่เงียบๆแล้วก็เห็นว่ามีอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็มีฟุ้งซ่าน มีอยู่ๆก็มีอะไรขึ้นมาแล้วก็ มีที่แบบว่าชอบบอกว่าเออเดี๋ยวหลวงตาบอกว่าให้อยู่เงียบๆอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายตัวแต่ว่าเข้าใจว่าตัณหาของหลวงตาคือตัวที่ประมวลผล แล้วก็ตัวที่คิดว่าอันนี้หรือเปล่าอันนี้ดีหรือเปล่ามันเป็นเรื่องวิธีการถูกต้องไหมคะ หรือว่าตัณหาคือเรือหมด
ก็สังขารทั้งนั้นแหละ คนพูดคนสงสัยคนถามสังขารหมด มันต้องพ้นสังขาร พ้นสังขารถามไม่ได้ สิ่งที่ถามไม่ได้พูดไม่ได้คิดไม่ได้ ไม่ปรากฏอะไรไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละมันมีอยู่แล้ว ในตัวเราเนี่ยมีอยู่แล้วในธรรมชาติ มันเป็นธาตุธรรมชาติ ในธรรมชาติมีธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศแล้วก็ ธรรมชาติรู้ที่ไม่ปรากฏอะไร หรือวิญญาณธาตุ ธรรมชาติในร่างกายจิตใจของเราธรรมชาติในร่างกายจิตใจของผู้อื่นในสัตว์เดรัจฉาน ในดวงจิตวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ ในพุทธเจ้าใน พระปัจเจกพุทธเจ้าในพระอรหันต์ ก็มีธาตุ วิญญาณธาตุ เพราะฉะนั้น ทุกท่านทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งพวกท่านทั้งหลายในพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายพระเจ้าเจ้าก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟอากาศธาตุที่เป็นช่องว่างแล้วก็วิญญาณธาตุซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่ปรากฏอะไร เป็นธาตุ ที่มีแต่รู้ที่มีแต่ความรู้แต่ไม่ปรากฏผู้รู้ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติหมดไม่มีใครเป็นเจ้าของและไม่ได้เป็นของของเราก็แค่นั้นแหละ
ขออนุญาตถาม อย่างนี้ก็คือที่หลวงตาบอกก็คือว่าก็ให้เงียบๆแล้วก็เดินเดินเดินอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเหมือน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สาระสำคัญนะคะแต่ว่ามันก็สำคัญ
มันยังอยู่ในความคิด ความดิ้นรนความค้นหาความปรุงแต่งอยู่
อ๋อค่ะ
ไม่เห็นว่าความคิดความดิ้นรนความค้นหาความปรุงแต่งความเป็นตัวเราที่จะไปเอาอะไรเป็นอะไรอันนี้เป็นความปรุงแต่ง มันยังเอาตัวเราอะทั้งตัวเลยโถมเข้าไปยึดเป็นตัวเป็นตนอัตตาตัวตนพยายามไปดิ้นรนปรุงแต่งดิ้นรนค้นหา ให้ถึงความไม่มีอะไรความไม่เป็นอะไร ซึ่งเรียกว่าพุทธะ ต่อให้เราดิ้นรนค้นหาไปชั่วอนันตกาล จะไม่มีทาง เข้าถึงเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ เพราะความดิ้นรนค้นหามันเป็นความปรุงแต่ง ดิ้นรนค้นหาอย่างไรอ่ะมันไม่มีทาง เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ มันก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว เพราะการดิ้นรนค้นหาการพยายามใช้ความพยายามอย่างแรงกล้าอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ มันก็เป็นความปรุงแต่งอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่ความไม่ปรุงแต่ง เพราะความไม่ปรุงแต่งชื่อมันก็บอกแล้วว่าไม่มีเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้และไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยใดๆทั้งหมด มันเป็นสภาพที่พ้นเหตุปัจจัย มันเป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติที่พ้นจากเหตุปัจจัย จึงไม่มีเหตุปัจจัยใดปรุงแต่งให้เขาเป็นเช่นนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ความพยายามปรุงแต่ง เพื่อจะไปถึงไปได้ไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะชื่อมันบอกแล้วว่าปรุงแต่ง มันก็สิ้นความปรุงแต่งก็แค่นั้นเอง ทำไมจึงต้องไปปรุงแต่ง เพื่อไปถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้ว เพราะปรุงแต่งอย่างไรมันก็เป็นธรรมก็ชื่อมันบอกแล้วว่าปรุงแต่งแล้วทำไมไม่สิ้นความปรุงแต่งแล้วไหนตอบสิ
เหมือนจะเข้าใจค่ะ
เหมือนจะเข้าใจแสดงว่ายังไม่เข้าใจ
คือจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเพราะว่าหลงก็เลยว่าไปพยายามพยายามพยายามที่จะไปหา แล้วก็ติด ยิ่งดิ้นยิ่งติดยิ่งดิ้นยิ่งติดยิ่งดิ้นยิ่งติด
ไม่มีใครติดเพราะไม่มีสิ่งที่ติดไม่มีตัวเราติดมีแต่สังขารปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งสังขารปรุงแต่ง ไม่มีใครติดถ้ารู้สึกว่าเราติด มันก็ติดตัวเราไม่ใช่เราติด ติดความมีตัวเราแต่เราว่าตัวเราติด ถ้ามีตัวเราติดเราพยายามจะดิ้นเอาตัวเราออก มันก็คือแม้แต่ออกมาจากที่ติดได้แต่ก็ยังติดตัวเราอยู่ดี ติดความเป็นตัวเรา แล้วทำไมยังปรุงแต่งนะ ยังดิ้นรนยังค้นหายังพยายามพยายามพยายาม เพื่อไปถึงเพื่อไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ากำลังปรุงแต่งอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ย แล้วมันจะไปเป็นความธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ยังไงแล้วทำไมไม่เป็นไม่ไม่ปรุงแต่งแล้วเราสิ้นความปรุงแต่งถ้ามันจะเป็นความไม่ปรุงแต่ง ก็ถ้าชื่อมันบอกว่าปรุงแต่งปรุงแต่ง มันใช่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งไหมนะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วทำไมเล็กยังปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งเพื่อจะให้เป็นไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง มันจะได้ยังไงอ่ะมันจะเป็นไปได้ยังไง
มันเหมือน มันเหมือนว่ามันพยายามที่จะเข้าใจเอาตัวปลอมอะค่ะไปพยายามที่จะเข้าใจสิ่งที่หลวงตาพูด
เออเออ
แล้วก็ พยายามว่าหลวงตาจะมีอะไรแนะนำไหมนี่ค่ะคือเป็นตัวปลอม
เออเออ
ดิ้นรนเพื่อไปหาตัวปลอมนะคะ
อืมอืม ยังไง
แล้วไงก็ของจริงมัน ใช้ความพยายามไม่ได้
อืม แล้วยังไง
ก็ไม่สามารถได้คำตอบด้วยการถาม
เอาไงต่อ ฮะ
ก็
ไม่จบอ่ะ ยังเฝ้าคิดวนเวียนอยู่ ยังเป็นปรุงแต่งอยู่เลย ทำไมอ่ะไม่คือทำไมเมื่อมันปรุงแต่งอันไหนเป็นปรุงแต่งก็เป็นปรุงแต่ง มันเป็นคนละประเภทเป็นธรรมชาติคนละประเภทคนละเรื่องละราวเลยกับธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง ก็ความไม่ปรุงแต่งมันก็มีมันอยู่แล้วไม่ได้ไปทำมาใหม่ อันไหนเป็นปรุงแต่งก็เป็นปรุงแต่งไปซะ อันไหนเป็นความไม่ปรุงแต่งก็เป็นความไม่ปรุงแต่งไปซะ ไม่มีใครที่ว่าตัวเราจะต้องพยายามไปไปเป็นความไม่ปรุงแต่งเพราะไอ้ความเป็นตัวเราเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง เรื่องงงตรงไหนเดี๋ยว หืม ตรงไหนงงอะไรเดี๋ยว มาพูดมาให้ละเอียดมันไม่นั่งคิดข้างในใจอ่ะมันหลง
อ๋อค่ะ
มันหลงปรุงแต่งหมดเลยพูดออกมา
คิดว่าเข้าใจนะคะ
เข้าใจก็เข้าใจก็เข้าใจอะไรปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปเดี๋ยวก็ปรุงแต่งทั้งวันเนี่ยปรุงแต่งพูดคุยกันก็ปรุงแต่ง แต่มันมีใจที่เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง มันก็เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งก็มันอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันมีแต่ชื่อว่าใจ แต่มันไม่มีตัวจิตตัวใจหรอกมันไม่มี มันมีแต่ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งส่วนปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปขันธ์ห้าก็ปรุงแต่งไปทั้งวันเนี่ย ตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นกลางวันวันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปพักเลย ตอนทั้งก็ทั้งวันเนี่ยวันนี้ก็มีแขกมาทั้งวัน ปรุงแต่งมันยังมีอยู่ที่เพราะขันธ์ห้าเป็นชีวิตยังต้องดำเนินไปยังต้องปรุงแต่งอยู่ มันยังไม่ดับในขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติของความปรุงแต่ง ชีวิตยังต้องดำเนินไป แต่ใจมันเป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง มันก็มีอยู่คู่กันน่ะ ไม่ได้หายไปไหนเลย ใจแท้ใจบริสุทธิ์มันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว มันเป็นอมตะนะ ชื่อมันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม อมตะมันจึงไม่มีการเกิดดับไม่มีการแตกทำลายไม่มีใครไปทำลายมันได้ มันมีของมันอยู่แล้ว อ๋อแล้วจะยังไงอืม ยังงงสับสน
ก็ ให้รู้ ว่ามันเป็นปรุงแต่ง
เออ แล้วก็ตัวหนูตัวหนูตัวหนูเนี่ยมันเป็นปรุงแต่งก็แค่นั้นเนี่ย ก็เห็นว่าตัวหนูตัวหนูเนี่ยเป็นความปรุงแต่ง เพราะถ้าธรรมดาใจแท้มันไม่มีตัวหนู แต่ตัวหนูเนี่ยเป็นความปรุงแต่ง ตัวเราของเราสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง แต่ธรรมชาติของใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีทั้งเราไม่มีทั้งเขาในนั้น แต่ขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง สมมุติเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา แต่ธรรมชาติของจิตเดิมแท้บริสุทธิ์นั้นไม่มี ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา มันอยู่คู่กัน ธรรมชาติของสมมุติ กับธรรมชาติของวิมุตติมันอยู่ด้วยกันนี่ในตัวเราเนี่ย และไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันมีแต่ สังขารก็ปรุงแต่งเกิดหรอก ส่วนวิมุตติก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเพราะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรปรากฏมันจึงไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน แล้วไม่เข้าใจตรงไหน
ก็คิดว่าเข้าใจนะคะ
เออ ก็แค่นั้นแหละ เข้าใจก็เข้าใจ แล้วก็คงไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วไม่ต้องหลงดิ้นรนปรุงแต่งไปหาความไม่ปรุงแต่งอีกนะ ยังไม่จบเนี่ยในใจอ่ะ ในใจไม่จบไม่จบ ยังจะเอาตัวเราดิ้นรนถามถามถามหาเหตุผล ไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอยู่เนี่ย ไม่เห็นนะเนี่ยไม่รู้เท่าทัน ดิ้นรนจะเอาตัวเราไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ความเป็นตัวเราเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง แล้วเราจะเอาตัวเราไปยัดใส่ในธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ยังไง เพราะไอ้ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันไม่ปรากฏอะไรเลยไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีรูปลักษณ์อะไรๆไม่มีห้องให้เก็บตัวเรา ยังงง
คือเหมือนว่ามันไม่มันคือเหมือนว่ามันเข้าใจนะคะแต่ว่า
ยังงงอะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยฉลาดแล้วมันก็ตามมันไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดนะเล็กเนี่ย จะพูดมีปัญญา ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เพราะว่ามันจมมันจมอยู่ในนั้นพูดก็ไม่มีปัญญา ต้องบอกเลิกก่อนเลิกก่อนไปเลิกก่อนเลิกก่อนเลยก็ พูดไปก็ ไม่มีทางปรุงแต่งอย่างเดียวคือมันจมแล้วเนี่ย
กับทางหลวงตาพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็เห็นเส้นทางเดิน ที่ชัดเจนขึ้นครับหลวงตา
ยังไงเนี่ย อธิบายละเอียดที่เห็นท่านทางชัดเจน
อย่างที่หลวงตาอธิบายเมื่อสักครู่เรื่องเกี่ยวกับว่า ของปลอมทองปลอมหรือพระปลอมเนี่ยก็คือ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นของปลอม ความรู้อันนี้แหละที่เป็นของจริง ก็คือเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันเป็นของปลอมทั้งหมดเลย ก็คือมันเป็นสัจธรรมความจริง อันนี้ที่เป็นของจริงคือเห็นทุกอย่างเป็นของปลอมหมด แล้วก็ ของปลอมก็อยู่กับของจริงก็คือต้องคงต้องปล่อยให้มันเป็น มันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนั้นนะฮะ คงไม่สามารถ ทำอะไรกับธรรมชาติสองอย่างที่มันอยู่ด้วยกันได้นะฮะ กลับขอหลวงตาเมตตาชี้ ข้อผิดพลาดด้วยครับ
เดี๋ยวมันยังเข้าใจผิด ที่พูดมาแล้วก็ถูกแต่เข้าใจผิด คือถ้าเราเห็นว่าทุกอย่างเป็นของปลอม ไอ้ที่รู้ว่าทุกอย่างของปลอมมันก็ของจริง ถูก แต่ผิดคือผิดของอริยมรรค ที่จะเกิดผลก็คือ เราอ่ะผู้รู้ที่ทุกอย่างอ่ะเป็นของปลอม เราผู้รู้เลยเป็นของจริง ไอ้เราผู้รู้ของจริงเนี่ยอันนั้นแหละคือยึดแล้ว นี่มันผิดทางอริยมรรค เข้าใจไม่เห็นไหมเนี่ย
คือมีผู้ไปเข้าใจ
ก็คือเราเนี่ย
ที่ได้
ผู้รู้ว่า ทุกอย่างยึดถือไม่ได้ อันเนี้ยไอ้เราเนี่ยผู้รู้ว่าทุกอย่างเป็นของมันยึดถือไม่ได้เพราะมันเป็นของปลอมไม่ได้จางทุกขังอนัตตา เราเนี่ยผู้รู้ทุกอย่างยึดถือไม่ว่ายึดถือไม่ได้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรากลายเป็นผู้รู้ที่เป็นของจริง ไอ้เราเนี่ยกลายเป็นรู้ของจริงเนี่ยไอ้เราเนี่ยปลอม เข้าใจไหม งงไม่เข้าใจ
คือไม่ได้เห็นว่า ผู้ที่รู้ที่อธิบายแบบนี้ ผู้ที่กำลังอธิบายถึงสัจธรรมความจริงอ่ะไอ้นี่ก็ของปลอมด้วยเหมือนกัน
คือพูดในใจลึกๆอ่ะเราจะไปเอาของจริง พูดกันตรงๆ
ครับ
เนี่ยคือเรากำลังเดินทางผิดอริยมรรค ที่หลวงปู่มั่นพระโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ที่เขาโพสต์มาว่า ธรรมใดถ้ามีผู้เสวยผิดหมด ธรรมใดถ้ามีผู้เสวยผิดหมด แต่ถนอมเนี่ย กำลังเดินทางจะเอาตัวเราไปเป็นของจริง ก็นี่แน่ที่ว่าทำไมจึงต้องให้ทุกคนพูดออกมา เพราะเจ้าตัวจะได้รู้ว่า ตัวเองกำลังเดินทางออกนอกทางของ อริยมรรค ถ้าไม่พูดออกมาตัวเองก็นึกว่า ตัวเองเดินทางอยู่ในทางของอริยมรรคเพื่อให้เกิดอริยผล แต่การเดินทางการปฏิบัติทุกปัจจุบันขณะถ้ามีตัวเรา จะไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไร มันล้วนแต่ เดินทางนอกอริยมรรค แม้แต่ เรารู้แจ้งแล้วว่าอะไรเป็นสังขาร ผู้รู้แจ้งว่าทุกทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นสังขารยึดมั่นไม่ได้ แต่กลับไปยึดมั่นถือมั่น ความรู้แจ้ง ยึดมั่นถือมั่น ความที่ไม่ใช่สังขาร มันก็เลยเดินทางที่มีผู้เสวย มีตัวตนของผู้เสวย มันต้องหยุดดิ้นรน ทะยานอยากคือตัณหาดับสนิท แล้วมันก็จะรู้แจ้งที่ใจเอง ไม่ต้องหาความรู้ความเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ดับตัณหาถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิจฉาโตปรินิพุตโตเป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ถ้ายังมีความพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร มันก็มีตันแอบมีตัณหาซ่อนเร้น ตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยเกิดภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ นั้นตัณหาเป็นสมุทัยเมื่อตัณหายังมีอยู่ ความทุกข์ย่อมมีอยู่ ตัณหาดับสนิทความทุกข์จึงดับสนิทเรียกว่านิพพาน ต้องอ่านใจตัวเองให้ขาด ว่ายังมีตัณหาต่อสิ่งใด ถ้ายังมีตัณหา ต่อสิ่งใด ก็สิ่งนั้นเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องอ่านใจตัวเองให้ขาดว่า ยังมีตัณหาต่อสิ่งใด ที่สุดแล้ว แม้แต่ ไม่ยึดอะไรแล้ว ไม่มีอะไรมีค่าต่อใจแล้วไม่ยึดอะไรแล้วนิพพานแล้ว แต่ความไม่ยึดอะไรมีค่าต่อใจ นิพพานมีค่าต่อใจ ยังมีตัณหาต่อนิพพาน ยังมีตัณหาต่อความสิ้นยึดความ พยายามที่จะไม่ยึด มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี ถึงบอกเมื่อกี้เล็กที่พยายามจะถาม ถามด้วยตัณหา มันก็ถามเพื่อเป็นความทุกข์ ยิ่งถามยิ่งทุกข์ยิ่งถามยิ่งทุกข์ เพราะมันถามด้วยตัณหา แต่ถ้าไม่ถาม มันจะรู้ไหมว่าในใจตัวเองมีตัณหา มันจึงให้ถาม เพื่อจะได้รู้ว่า ถามด้วยตัณหา มีตัณหาในการถาม เมื่อมีตัณหามันก็จะต้อง มีเจ้าของตัณหา ที่ผลักดันออกมาให้ถาม ใครแล้วเป็นรากเหง้าของตัณหาเนี่ยก็คืออวิชชาก็คือตัวเราเนี่ยความไม่รู้แจ้ง ยึดถือเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา มันเลยผลักดัน ให้เราเนี่ยคิดพูดกระทำไปตามตัณหา มันต้องรู้แจ้งด้วยใจ อ่านใจตัวเองให้ขาด สิ้นผู้ผลักดันออกมาจากใจให้ดิ้นรนทะยานอยาก มันก็ถอนตัณหาขึ้นได้กับทั้งราก เพราะรากของตัณหามันคืออวิชชา ก็นิจฉาโตปรินิพพุโต เป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ชัดเจนไหม
ครับ เข้าใจครับตา
สาธุ
กราบขอบพระคุณตาครับ